สวัสดีครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับ
เป็นไง นี่ชิงแชมป์เคยชิงแชมป์มากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
ได้ยัง
ยังไม่ได้
วันนี้112นะ
ครับ
วันนี้เราเหยียบตาชั่งมาเท่าไหร่ เกินไปเท่าไหร่
เคยอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่ที่
ครับ ติดได้ครับ
กี่วันนะ
2 อาทิตย์กว่าครับ
เราเป็นมวยสไตล์
ไม่คอครับ
คู่ต่อสู้
เข้าเครื่องครับมือเขาด้วย
เราได้สูงได้ยาวนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ครับ
สูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
55 17ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ผลงาน3ไฟต์เป็นไงบ้าง
ชนะรวดเลยครับ
ชนะรวดเลยนะเอาฝากแฟนคลับก็หน่อย
เดี๋ยว ช่วยเชียร์มังกรเหล็กด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
คิดว่าได้แชมป์ไหมวันนี้
ได้ครับ
ได้นะโอเคอ่ะไปนัดมายัง กี่ครั้ง
นี่ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองอันนี้ครั้งสองเหรอ
ครับ
อ๋อสองครั้งไม่ได้เลยไอ้หนึ่งครั้งไม่ได้นะอันนี้ครั้งที่สองคิดว่าน่าได้ไหมวันนี้
ครับ ครับ ได้แน่นอนครับ
เราสูงอ่ะ
ครับ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
175ครับ
มวยเป็นมวยยังไง
มาขอครับ
เห็นคลิปก็ไหม
โอเคครับ
คิดว่าเอาอะไรไปจัดการเข้าวันนี้
ดูบนเวทีครับ
ดูไปทีนะอุบไว้ก่อนวันนี้ทีมงานพร้อมอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ครับ พร้อมครับ นครศรีธรรมราชครับ
ว่าแฟนครับเชียร์เราวันนี้
ก็เชียร์เด็กได้นะครับมังกรเล็กเปิ้ลนครครับถึงที่
เอาเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยอย่าเพิ่งไป เป็นไงมั่งเห็นเขาแล้วรูปร่างเนื้อตัวเรา
สวัสดีครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
55ครับ 19 ปีครับ
ซ้อมอยู่ที่
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
กี่วันได้
3 อาทิตย์ได้ครับ
วันนี้พิกัดได้114เหรอเอ้ย 112 เคยชกมา112เนี่ย
112ครับครับผม เคยครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผม
ต้องมันลงมันโหลดลงมาไหมหรือมันเล็กไปหรือว่ายังไง
พอดีครับ
พอดี
ครับผม
รูปร่างเนื้อตัวไม่มีปัญหาเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะเราเคยชิงแชมป์ไหม
ครับผม ไม่ครับ
ครั้งแรกเหรอ
ครับผม
ก็ถือว่าเวทนี้ไม่มีปัญหานะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่อีกทีหนึ่ง
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
55ครับ
ผลงาน3ไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็เสมอพุทโธชนะนิโรธแล้วก็ชนะกัปตันทีมครับ
โอ้ชนะกี่มาไฟต์ติดเนี่ย
ชนะมาถ้าไม่เสมอก็5-6ไฟต์
โอ้ย5ไฟต์เห็นเขาไหมมังกรเหล็ก เขายังไงเขามีอะไรที่น่ากลัวไหม
เข่าครับ
เข่าเราไม่มีปัญหานะ
ครับ ครับผม
ลูกหลานจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
ฝากคนเมืองกาญเชียร์หน่อยวันนี้
ฝาก พี่น้องบึงกาฬช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้สู้เต็มที่ครับ
คู่เอกเลยนะยังไม่เคยชกคู่เอกนะ
ครับผม
มังกรเหล็กเคยชกคู่เอกไหมยืน จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย